หยิบออกมาหนึ่งลูกบาศก์เซนเหมือนกัน ก็ต้องมีมวลหนึ่งกิโลกรัมเท่ากัน โอเคนะ อันนี้คือความหมายของคำว่าเนื้อเดียวที่สามารถจับคู่กันระหว่างตัวที่ อยู่คนละด้านของ จุดศูนย์กลางทางเรขาคณิตแล้วรวมกันแล้วก็เป็นศูนย์ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสุดท้ายในเรื่องของศูนย์กลางมวลแล้วนะครับ ก็คือเราจะมาหาศูนย์กลางมวลกับวัตถุที่มีขนาดจริงๆนะครับ ก็คือเอ่อเขียนตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้เรากำลังจะมาพิจารณาวัตถุที่มีขนาดนะครับ วัตถุที่มีขนาดมีความหมายว่าอะไร ก็มีความหมายว่าถ้าเรามองอนุภาคเป็นจุดๆเนี่ย มันก็คือจะมีอนุภาคจำนวนมากนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกันด้วย นะครับอนุภาคจำนวนมากต่อเนื่องกัน โอเค คราวนี้ เดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณเห็นว่ากรณีนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเราจะคำนวณไม่ได้ตอนนี้นะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าติดขัดในเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือว่ายกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรามีเอ่อเป็นวัตถุที่มีขนาดเป็นแผ่นอย่างนี้แล้วกัน นะครับ เป็นแผ่น จากนั้นเนี่ยเอ่อเราจะพบว่าตัวแผ่นเนี่ยจริงๆก็จะประกอบไปด้วยอนุภาคเป็นจุด คุณจะพบว่ามันก็จะมีจุดเยอะแยะไปหมดเลยนะ ต่อเนื่องกันนะครับ จะมีจุดเยอะแยะไปหมดเลย เอาผมเอาใส่แค่นี้แล้วกัน นะ จากนั้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะหาตำแหน่งของศูนย์กลางมวลเราทำเหมือนเดิมครับ เราอาจจะใส่เป็นแกน x อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นแกน y อย่างนี้นะครับ อันนี้ทำให้ดูเป็นคร่าวๆเป็นไอเดียนะ เอ่อ ขอขยับลงมานิดนึง จากนั้นเนี่ยพอเราจะไปทำการหาตำแหน่งของศูนย์กลางมวลนะครับ เราก็อาจจะหาเป็นตำแหน่งตามแนวแกน x ก่อน เราก็ทำเหมือนกันนะครับ ถ้ามีอนุภาคนะ อนุภาคที่หนึ่งก็คูณตำแหน่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหมก็คืออย่างนี้ เอามวลของตำแหน่งอนุภาคที่หนึ่งคูณตำแหน่ง เอ็กซ์ หนึ่ง มีอีกอนุภาคหนึ่งก็มวล เอ็ม สอง คูณตำแหน่ง เอ็กซ์ สอง เหมือนที่เราเคยทำมาครับ มีกี่อนุภาคก็ต้องใส่ไปเรื่อยๆ แต่ปรากฏว่าเนื่องจากในกรณีนี้วัตถุของเราเป็นวัตถุที่มีขนาด ซึ่งจะประกอบด้วยอนุภาคจำนวนมากต่อเนื่องกัน เพราะงั้นตรงเนี้ยคุณจะบวกไปเรื่อยๆครับ เป็นจำนวนอนันต์เลย นั่นก็คือมีอนุภาคตัวที่อนันต์ครับ แล้วก็มวลตัวที่อนันต์คูณกับตำแหน่งตัวที่อนันต์ แล้วคุณก็หารด้วยมวลทั้งหมดที่รวมกัน ก็สมมุติว่าเป็นมวล M ใหญ่ ปัญหาก็อยู่ที่ส่วนข้างบนนี่ครับ คุณจะพบว่าส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นผลรวมของปริมาณที่มีจำนวนเป็นอนันต์เลยนะ ซึ่งตรงเนี้ยในคณิตศาสตร์ในม.ปลายเรายังทำไม่ได้นะครับ เราจะต้องไปใช้คณิตศาสตร์ในระดับมหาวิทยาลัยก็คือต้องใช้แคลคูลัส เพราะฉะนั้นเราจะไปเรียนอีกครั้งหนึ่งในแคลคูลัสในมหาวิทยาลัยนะครับ ทำนองเดียวกันครับถ้าเกิดคุณจะหาตำแหน่งของศูนย์กลางมวลตามแนวแกน y มันก็จะเหมือนกันคุณเอาอนุภาคที่หนึ่งก็คือมวลอันที่หนึ่งคูณกับตำแหน่ง วาย หนึ่งอย่างเงี้ยอนุภาคที่สองมวล เอ็ม สอง คูณกับตำแหน่ง วาย สอง มีกี่อันก็บวกกันเข้าไปมีกี่อนุภาคก็บวกกันเข้าไปแต่มันมีอนุภาคเป็นจำนวนอนันต์เลย อ้าวไม่ใช่นะครับ y เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเดิมครับมันก็จะติดขัดอยู่ที่ตัวข้างบนเนี่ยแหละเป็นการหาผลบวกของปริมาณที่มีจำนวนเป็นอนันต์นะครับโอเคสรุปว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยสำหรับวัตถุที่มีขนาดนะครับเราจะหาไม่ได้ในม.ปลายเพราะติดขัดเรื่องคณิตศาสตร์แต่ว่าแต่ว่ามีอยู่หนึ่งกรณีนะครับที่คุณสามารถหาได้ง่ายแล้วก็เราจะใช้ในม.ปลายดูตามกันนะ กรณีที่ว่านี้ก็คือกรณีที่ผมเขียนให้ดูนะครับ เป็นวัตถุครับ เนื้อเดียวเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าเนื้อเดียวคืออะไร นะครับแล้วก็ต้องมีอีกเงื่อนไขหนึ่งครับรูปร่างต้องสมมาตรผมอธิบายให้ฟังสองเอ่อสองส่วนนี้ ถ้าเป็นวัตถุที่เป็นเนื้อเดียวและมีรูปร่างสมมาตรแล้วแล้วก็คุณจะหาได้ง่ายครับและเราจะใช้ในม.ปลายเราดูไอเดียกันนะครับไอเดียก็คือแบบนี้เริ่มต้นจากคำว่าเนื้อเดียวก่อน ผมอธิบายให้ฟังว่าเนื้อเดียวคืออะไรสมมติว่าคุณมีวัตถุแบบนี้อยู่นะครับ เนื้อเดียวก็หมายความว่าทำจากวัสดุประเภทเดียวกันหมดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแบบนี้ ผมวาดรูปเยอะไปนิดนึงนะ โอเคสิ่งที่ไอ้นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้านะครับกรณีที่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับถ้าสมมติผมหยิบขึ้นมาก้อนหนึ่ง เนี่ยหยิบตัววัตชิ้นส่วนของวัตถุก้อนเนี่ยมาก้อนหนึ่งสมมติว่าหยิบมาหนึ่งลูกบาศก์เซน นะครับแล้วเอามาชั่งมวลนะครับมันได้มวลเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมผมไปหยิบอีกชิ้นหนึ่งนะครับอยู่บนวัตถุเดียวกันเนี่ยต้องเป็นเนื้อเดียวกันหยิบออกมาหนึ่งลูกบาศก์เซนเหมือนกัน ก็ต้องมีมวลหนึ่งกิโลกรัมเท่ากัน โอเคนะอันนี้คือความหมายของคำว่าเนื้อเดียวนะครับ เนื้อเดียวก็คือความหนาแน่นเท่ากันตลอดเพราะฉะนั้นคุณหยิบออกมาเป็นปริมาณเท่าๆกันก็ต้องมีมวลเท่าๆกันนะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะที่ความหมายคือแบบนี้จากนั้นคำว่าต่อไปนะครับคำว่ารูปร่างสมมาตรความหมายคืออะไรความหมายก็คือวัตถุนั้นน่ะเมื่อพิจารณาเทียบจากจุดศูนย์กลางทางเรขาคณิตแล้วเนี่ยมันจะต้องมีรูปร่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะผมวาดรูปให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็คือว่าถ้าสมมุติคุณมีแท่งยาวๆ นะครับอันนี้จะเห็นว่าผมวาดเป็นวัตถุมีขนาดหมดเลยนะถ้าเป็นแท่งยาวๆมีขนาดสม่ำเสมออย่างนี้นะครับเราจะพบว่าจุดศูนย์กลางทางเรขาคณิตของมันก็คืออยู่กึ่งกลางความยาวก็คือประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะพบว่าถ้าคุณพับ วัตถุอันนี้ตามแนวนี้นะครับมันจะซ้อนทับกันพอดีคือพับมาเงี้ยจะซ้อนทับกันพอดีหรือไม่ถ้าจะให้ชัดเจนมากกว่านั้นก็คือถ้าคุณมองทางด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้มีวัตถุมวลหนึ่งกิโลกรัมรูปร่างแบบนี้นะครับห่างออกมาจากตำแหน่งที่เป็นศูนย์กลางทางเรขาคณิตเป็นระยะทางดีแล้วแล้วก็ทางขวามือของจุดศูนย์กลางทางเรขาคณิตก็จะต้องมีเหมือนเหมือนกับตรงนี้เลยก็จะต้องมีหนึ่งกิโลกรัมนะครับแล้วก็ห่างออกมาเป็นระยะทางดีเหมือนกันด้วยอันนี้จะเห็นได้ว่าผมระบุอย่างนี้ก็ให้คุณเห็นชัดเจนมากขึ้นไปอีกนะครับโอเคนะลักษณะแบบนี้ก็คือมีความสมมาตรสมมาตรรอบไหนรอบตรงนี้นะครับรอบรอบจุดตรงนี้นะแต่นี้ผมใส่เป็นเส้นจะได้ดูง่ายๆนะครับก็คือเป็นศูนย์กลางทางเรขาคณิต นะครับศูนย์กลางทางเรขาคณิต ก็คือศูนย์กลางของตัวรูปร่างของมัน เรขาคณิตคือรูปร่างของมันแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่าศูนย์กลางตรงนี้ก็จะมีเกิดขึ้นได้หลายกรณีอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นรูปทรงกลมเหมือนลูกบอลอะ เหมือนเป็นลูกบอลนะครับ คุณก็จะพบว่าจุดที่เป็นศูนย์กลางทางเรขาคณิตก็คือจุดศูนย์กลางของตัวลูกบอลนะครับเพราะว่าถ้าคุณมองไปทางนี้คุณมองไปทางด้านนี้นะสมมตินะมีมวลอยู่ก้อนหนึ่งห่างออกไปเป็นระยะทางดีคุณมองมาอีกด้านหนึ่งของจุดศูนย์กลางนี้เป็น โอ ใหญ่ก็ได้นะครับคุณก็จะเจอมวลอีกก้อนหนึ่งเหมือนกันเป๊ะเลยห่างออกมาเป็นระยะทางดีเท่าๆกันไม่ว่าคุณจะมองทางไหนมันก็จะมีหมดเลยนะครับเพราะงั้นกรณีแบบนี้เนี่ยก็จุดศูนย์กลางของลูกฟุตบอลก็คือจุดศูนย์กลางทางเรขาคณิตรูปลักษณะแบบนี้ก็คือจะได้ว่าตัวลูกบอลเนี่ยก็จะไปมีรูปร่างสมมาตรนะครับตามนี้นะ ตอนนี้ผมอธิบายให้คุณฟังแล้วว่าวัตถุเนื้อเดียวเป็นยังไงวัตถุที่มีรูปร่างสมมาตรเป็นยังไงคราวนี้ผมจะแสดงการหา ศูนย์กลางมวลของวัตถุประเภทนี้ให้คุณดู ขอขยับไปนิดนึงนะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นกรณีง่ายๆแล้วกันนะเอาเป็นกรณีแท่งยาวๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ กรณีแท่งยาวเนี่ยก็อย่างเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างไปนะครับศูนย์กลางทางเรขาคณิตของมันก็คืออยู่ที่ ตำแหน่งกึ่งกลางความยาวนะครับเอาประมาณนะตรงนี้นะผมใส่เป็นเส้นเอาไว้ นะครับตรงนี้ ผมเขียนกำกับเอาไว้นะก็คือจริงๆตรงนี้นะแต่ว่าเขียนชี้มาข้างบนแล้วกันอันนี้คือศูนย์กลางเรขาคณิตนะครับก็คืออยู่ที่กึ่งกลางความยาว โอเคจากนั้นผมบอกว่าผมจะทำการหาศูนย์กลางมวลของแท่งตัวนี้ว่าอยู่ตรงไหนวิธีการที่ง่ายก็คือผมจะกำหนดให้ตำแหน่งของศูนย์กลางทางเรขาคณิตเนี่ยเป็นตำแหน่ง O ใหญ่ ก็คือเป็นตำแหน่งเริ่มต้นของพิกัดในการระบุตำแหน่งของเรานะครับเป็นพิกัด O ใหญ่เอ่อก็คือ origin จุดกำเนิดนั่นเอง จากนั้นนะครับมาดูกันนะผมบอกว่าเนื่องจากตรงนี้เป็นตำแหน่งศูนย์กลางทางเรขาคณิตเพราะงั้นถ้าสมมุติว่าผมมองตัวนี้นะมีชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งตรงนี้นะครับมีมวล เอ็ม หนึ่ง แล้วก็อยู่ห่างออกไปเป็นระยะทาง d นั่นหมายความว่าทางด้านซ้ายมือของจุด O ใหญ่จะต้องมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งมีมวล เอ็ม หนึ่ง เท่ากัน แล้วก็อยู่ห่างออกมาเป็นระยะทาง d เท่ากันอย่างนี้นะครับโอเคไหมแบบนี้ ผมผมเขียนให้คุณดูสักสองตัวแล้วกันนะเอาเป็นคนละสีแล้วกันถ้าตรงนี้ มีอีกชิ้นส่วนหนึ่งมีมวล เอ็ม สอง นะครับอยู่ห่างออกมาเป็นระยะทางสมมุตินะ สอง ดี มันก็หมายความว่าทางด้านซ้ายมือของจุด O ใหญ่หรือศูนย์กลางทางเรขาคณิตก็ต้องมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นมวลเท่ากับอันนี้เลย นะครับ เอ็ม สอง แล้วก็อยู่ห่างออกมาตรงนี้ สอง ดี ตรงนี้ก็ต้องอยู่ห่างออกไป สอง ดี อย่างนี้นะครับ โอเคนะจากนั้น ผมลืมใส่นะครับผมก็ใส่จุดกำเนิดไปแล้วลืมใส่แกนผมใส่แกน x เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะลืมใส่แกน x นะก็นี้จุดกำเนิดใส่แกน x แบบนี้นะครับคราวนี้เราลองคำนวณค่าศูนย์กลางมวลกันนะครับก็คือปกติศูนย์กลางมวลก็ในกรณีนี้เป็นเส้นนะครับเราก็ใช้เป็นพิกัดของแกน x ก็ เอ็กซ์ ซี เอ็ม ก็จะเท่ากับดูตัวแรกเลย เอ็ม หนึ่ง คูณกับตำแหน่งอันนี้อยู่ทางขวามือของจุดกำเนิด O ใหญ่นะครับก็จะมีพิกัด x เท่ากับ d หรือบวก d ก็คือ เอ็ม หนึ่ง คูณกับบวก d ก็ได้ แล้วก็เอาคู่กันก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เอ็ม หนึ่ง เหมือนกันครับแต่อยู่ทางซ้ายของจุดกำเนิด O ใหญ่ก็จะต้องไปทางซ้ายเป็นระยะทาง d งั้นที่จุดนี้ก็จะมีพิกัด x เป็นลบ d นะครับชัดๆนะเพราะว่าอยู่คนละด้านของจุดกำเนิด O ใหญ่ซึ่งเราวางไว้ที่ตำแหน่งของศูนย์กลางทางเรขาคณิตทำนองเดียวกันครับสำหรับตัวนี้นะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง อยู่ทางด้านขวาของจุดกำเนิด O ใหญ่เป็นระยะทาง สอง ดี ก็จะเท่ากับมวลก็คือ เอ็ม สอง คูณพิกัดพิกัดก็จะเป็นบวกนะครับ สอง ดี แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้เนื่องจากรูปร่างมันสมมาตรก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งก็ เอ็ม สอง อยู่ห่างมาทางด้านซ้ายมือเป็นระยะทาง สอง ดี ก็ต้องมีพิกัดตรงนี้เป็นลบ สอง ดี นะครับเพราะอยู่ทางด้านซ้ายของจุดกำเนิดเพราะงั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น เอ็ม สอง แล้วก็ลบ สอง ดี คุณจะเห็นได้ว่า จากนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการเอาผลผลคูณตรงนี้มาบวกกัน แต่มันยังไม่หมดนะมันจะต้องมีอีกใช่ไหมครับแต่ว่าจุดสำคัญคือตรงนี้ครับ จุดสำคัญคือมันสามารถจับคู่ได้ทีละคู่แบบนี้ เนื่องจากความที่มันมีสมมาตรนะครับเราจับคู่อย่างนี้ปุ๊บจะเห็นได้ว่ามันจะมีอนุภาคหนึ่งหรือส่วนหนึ่งมีมวลเท่ากันอยู่คนละด้านของจุดกำเนิด O ใหญ่ซึ่งอยู่ที่ศูนย์กลางทางเรขาคณิตมันจึงมีพิกัดตัวหนึ่งเป็นค่าบวกอีกพิกัดตัวหนึ่งเป็นค่าลบทำให้รวมกันแล้วเป็นศูนย์ ทำนองเดียวกันครับตัวนี้ก็เหมือนกันตรงนี้จะมวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากจุดกำเนิด O ใหญ่ สอง ดี สอง ดี เท่ากันแต่อยู่ห่างทางด้านบวกกับทางด้านลบพิกัดก็เลยเป็นพิกัดบวกกับพิกัดลบเมื่อรวมกันแล้วก็จะเป็น ศูนย์ คุณจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยไม่ว่าจะมีอนุภาคหรือก็คือแบ่งส่วนเนี่ยเป็นจำนวนอนันต์ยังไงก็แล้วแต่ แต่ก็จะมีทางฝั่งซ้ายมืออีกเป็นจำนวนอนันต์ที่จับคู่กันระหว่างซ้ายกับขวาได้ ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะมีอนุภาคเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันจะบวกกันไปเรื่อยๆ แล้วมันจะเกิดกรณีที่สามารถจับคู่กันระหว่างตัวที่ อยู่คนละด้านของ จุดศูนย์กลางทางเรขาคณิต แล้วรวมกันแล้วก็เป็นศูนย์ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย ตัวข้างบน ก็จะต้องหารด้วยมวลทั้งหมด สมมติเป็นมวล M ใหญ่ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าด้านบนนะครับ รวมกันแล้วเป็นศูนย์หารด้วย M ใหญ่ก็ต้องเป็นศูนย์นะครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม ก็คือ อยู่ที่พิกัดอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์นั่นเอง ตำแหน่งศูนย์คืออะไรครับ ตำแหน่งศูนย์ก็คือตำแหน่งของศูนย์กลางทางเรขาคณิต นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยผมพิสูจน์ให้คุณดูเห็นชัดๆเลยนะครับว่าเมื่อเราวางนะครับจุดกำเนิดของพิกัดนะครับอยู่ที่ศูนย์กลางทางเรขาคณิตแล้ว แล้วก็เราสามารถพิสูจน์ได้ง่ายเลยครับว่าศูนย์กลางมวลของเราจะอยู่ที่ตำแหน่งของจุดกำเนิดของระบบพิกัด ซึ่งก็คืออยู่ที่ศูนย์กลางเรขาคณิต กรณีนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะกรณีที่วัตถุต้องเป็นเนื้อเดียวด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีรูปร่างสมมาตรด้วยนะครับ เนื้อเดียวก็เพราะว่าพอคุณหยิบทางด้านนี้ เอ็ม หนึ่ง นะ ตรงนี้หยิบมาเท่าๆกันก็ต้องมวล เอ็ม หนึ่ง เท่ากัน แล้วมีรูปร่างสมมาตรก็แสดงว่าอยู่ห่างเป็นระยะทาง D ทางขวาก็ต้องอยู่ห่างเป็นระยะทาง D ทางซ้ายนะ นี่คือลักษณะของวัตถุรูปร่างเฉพาะ แล้วก็มีวัสดุเฉพาะนะครับ ถึงจะหาได้ง่าย สรุปว่าถ้าเป็นกรณีนี้ขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้นะครับ เป็นวัตถุเนื้อเดียว รูปร่างสมมาตรแล้ว แล้วก็เราได้ว่าจุดศูนย์กลางมวล ซี เอ็ม อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ศูนย์กลางทางเรขาคณิตเลยครับ ศูนย์กลางทางเรขาคณิต แล้วศูนย์กลางทางเรขาคณิตคุณคุณดูออกไหมครับ ก็บอกว่ามันดูง่าย เนื่องจากว่าคุณสามารถดูรูปร่างของมันแล้วก็ระบุได้เลย เราก็เลยมาดูในภาพ เจ็ดจุดหนึ่งหก ครับ เจ็ดจุดหนึ่งหก ก็จะเป็นวัตถุ คุณจะเห็นว่ามีกข คง ทุกรูปนะ ไม่ได้เขียนกำกับเอาไว้แต่เป็นวัตถุที่เป็นวัสดุเนื้อเดียวนะครับ แล้วคุณดูจากรูปร่างนะครับ คุณจะพบว่าอย่างกรณีภาพกอไก่ก็เป็นแท่งยาว ก็อย่างที่เราทำมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางทางเรขาคณิตก็คือต้องอยู่ที่กึ่งกลางความยาวนะ เพราะงั้นศูนย์กลางมวลก็คืออยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ตำแหน่งกึ่งกลางความยาว ในกรณีของกล่อง อันนี้ภาพขอไข่เป็นกล่องนะครับ ศูนย์กลางทางเรขาคณิตของกล่องก็คืออยู่ที่กึ่งกลางกล่อง ด้านในกล่องนะครับ แบบนี้นะแต่กรณีของลูกบอล ศูนย์กลางของลูกบอลก็คืออยู่ที่จุดศูนย์กลางของตัวลูกบอลด้านในลูกบอลนะครับ แล้วก็ในกรณีของโดนัทนะครับ อันนี้เป็นลักษณะเหมือนตัวโดนัทที่เราเคยกินนะ ศูนย์กลางทางเรขาคณิตของมันก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง center หรือศูนย์กลางของตัววงกลมนะครับก็คือตรงนี้ซึ่งตรงนี้ต้องการชี้เห็นว่าศูนย์กลางทางเรขาคณิตเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในเนื้อวัสดุนะครับอย่างกรณีนี้มันอยู่ในเนื้อวัสดุกรณีนี้ก็คืออยู่ในเนื้อวัสดุก็คืออยู่ในกล่องอันนี้อยู่ในทรงกลมแต่อันนี้ไม่ได้อยู่ในตัวโดนัทแต่อยู่ตรงนี้นะครับงั้นก็คือต้องการแสดงให้คุณเห็นว่าไม่จำเป็นนะที่จะต้องอยู่ในเนื้อวัสดุ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่าเราสามารถระบุตำแหน่งศูนย์กลางทางเรขาคณิตได้ง่ายเมื่อเรากำหนดเราระบุตำแหน่งศูนย์กลางทางเรขาคณิตได้แล้วปุ๊บเราก็ระบุตำแหน่งของศูนย์กลางมวลได้เลยครับว่าอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเห็นไหมครับแบบนี้นะครับพอเข้าใจนะทีนี้ถ้าเกิดคุณอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะไอ้รูปร่างประเภทที่เราวาดเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแล้วมันมีศูนย์กลางมวลอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์กลางทางเรขาคณิตยังไงผมวาดภาพให้คุณดูสักรูปสองรูปแล้วกันเป็นไอเดียนะครับสมมติอันนี้กรณีของตัวทรงกลมนะครับ เดี๋ยวนิดเดียวเราก็จะจบแล้วครับก็จะทำให้คุณเห็นไอเดียนะครับอันนี้ก็คือเหมือนผมสอนคณิตศาสตร์นะครับอันนี้ทรงกลมนะครับเราก็บอกว่าตัวศูนย์กลางทางเรขาคณิตก็คืออยู่ภายในนะครับอันนี้อยู่ภายในทรงกลม ก็ใส่ไปก่อนเป็นตำแหน่ง O ใหญ่นะครับคุณจะพบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราวัดไปทางด้านนี้นะครับ เป็นระยะทาง ดี หนึ่ง นะแล้วก็มีมวล เอ็ม หนึ่ง แน่นอนละเนื่องจากตรงนี้เป็นศูนย์กลางทางเรขาคณิตนะครับมันก็ต้องมีอีกด้านหนึ่งมาทางด้านนี้ครับ นะเป็นระยะ ดี หนึ่ง เหมือนกันแล้วคุณก็จะเจอมวล เอ็ม หนึ่ง เหมือนเหมือนกันเลยครับ เพราะงั้นคุณจะเห็นได้ว่าถ้าคุณวางพิกัดให้ตัวจุดกำเนิดของระบบพิกัดอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะมีพิกัดเป็นค่าบวกอันนี้เป็นค่าลบหรือไม่ก็อันนี้บวกอันนี้ลบก็ได้แล้วแต่นะแต่ก็คือจะมีตัวหนึ่งพิกัดบวกอีกตัวหนึ่งพิกัดลบก็จะรวมกันเป็นศูนย์ครับเพราะงั้นไม่ว่าคุณจะมองไปทางไหนสมมติคุณมองมาทางนี้มั่งก็ได้ ทางด้านนี้เป็นระยะ ดี สอง คุณเจอมวล เอ็ม สอง คุณก็จะมาทางด้านนี้มันก็ต้องมีทางด้านนี้เนื่องจากว่ามันสมมาตรนะก็ต้อง มองไปเป็นระยะทาง ดี สอง เท่าๆกันคุณก็ต้องเจออีกก้อนหนึ่งเป็นเอ่อตรงนี้ลืมใส่นะ ก็ต้องเป็นมวล เอ็ม สอง อีกเหมือนกันอย่างเงี้ยนะถ้าคุณมองขึ้นมาด้านบนบ้างอะนะครับเป็นระยะ ดี สาม แล้วคุณเจอมวล เอ็ม สาม คุณก็ต้องมองลงมาด้านล่างแล้วก็เป็นระยะทาง ดี สาม คุณก็ต้องเจออีกก้อนหนึ่งมวลเท่ากัน เอ็ม สาม พวกนี้อยู่คนละด้านของจุดกำเนิดที่เป็นพิกัดที่เราวางไว้เพราะงั้นคุณใช้วิธีเดียวกันกับที่เมื่อกี้ผมแสดงให้คุณดูก็จะมีพิกัดตัวหนึ่งเป็นค่าบวกพิกัดตัวหนึ่งเป็นค่าลบรวมกันยังไงก็เป็นศูนย์ครับสรุปก็จะเห็นได้ว่าเมื่อคุณทำการหาผลรวมเนี่ยนะครับจุดที่เป็นจุดศูนย์กลางทางเรขาคณิตเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกันกับจุด ซี เอ็ม เห็นไหมครับแบบนี้นะ ก็น่าจะพอมองเห็นภาพนะครับเอาอีกกรณีหนึ่งก็ได้นะครับกรณีของกล่องผมวาดกล่องให้ดูนะ กล่องเมื่อกี้นี้ แล้ว กรณีประเภทอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องลงคณิตศาสตร์แบบละเอียดนะเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้วิธีการประเมินแบบนี้ก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันอย่างนี้นะครับ นะในกรณีนี้ตัวกล่องก็สมมติอยู่ที่กึ่งกลางคือตรงนี้นะครับก็เป็นจุดกำเนิด O ใหญ่ของเราแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าคุณมองมาทางขวามืออย่างนี้แล้วกันนะ ปื๊ดนะเป็นระยะทาง ดี หนึ่ง คุณเจอมวล เอ็ม หนึ่ง คุณมองไปทางด้านซ้ายของจุดนี้ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางทางเรขาคณิตมองไปทางซ้ายเป็นระยะทาง ดี หนึ่ง เท่าๆกันคุณก็ต้องเจออีกก้อนหนึ่งมวลเท่ากันด้วย นะแล้วก็เหมือนเดิมคุณตั้งตรงนี้ให้เป็นพิกัดเริ่มต้นเอ่อเป็นจุดเริ่มต้นของระบบพิกัดของเราก็จะมีตัวนี้เป็นพิกัดบวกตัวนี้เป็นพิกัดลบหรือสลับกันก็ได้แต่ก็คือจะมีตัวหนึ่งพิกัดบวกตัวหนึ่งพิกัดลบพอเอามวลคูณพิกัดเอามวลคูณพิกัดแล้วบวกกันก็จะเป็นศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็จะเหมือนกันนะครับคุณมองขึ้นไปตรงนี้ ดี สอง เจอมวล เอ็ม สอง คุณก็ต้องมองลงมาในแนวตรงข้ามอย่างนี้นะ ดี สอง ก็จะเจอมวล เอ็ม สอง เหมือนกันครับแล้วก็จะเป็นพิกัดตัวหนึ่งบวกพิกัดตัวหนึ่งลบคุณก็รวมกันปุ๊บเอามวลคูณพิกัดมวลมวลคูณพิกัดก็บวกกันก็เป็นศูนย์อีกสรุปก็เหมือนเดิมครับก็จะเห็นได้ว่าตำแหน่งที่เป็นศูนย์กลางทางเรขาคณิตเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของศูนย์กลางมวลโอเคนะครับ สำหรับกรณีนี้ก็ผมแสดงคณิตศาสตร์ให้คุณดูชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่า เป็นลักษณะเหมือนกับนามธรรมหน่อยนะก็สรุปนะครับว่าสำหรับกรณีวัตถุที่มีขนาดถ้าเป็นรูปร่างทั่วๆไปนะคุณหาไม่ได้นะครับติดปัญหาเรื่องคณิตศาสตร์คุณไปเรียนแคลคูลัสก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนอีกทีนึงตอนมหาวิทยาลัยนะครับส่วนในม.ปลายอ๋อลืมบอกไปในม.ปลายนะครับเราจะจำกัดอยู่ที่วัตถุประเภทเดียวนะครับก็คือ วัตถุที่เป็นเนื้อเดียวนะครับก็คือจำกัดอยู่ที่วัตถุที่เป็นเนื้อเดียว อย่างนี้นะครับแล้วก็มีรูปร่างสมมาตรตามนี้นะครับ นี่คือม.ปลายของเรานะครับเพราะฉะนั้นในม.ปลายทั้งหมดของเราจะเป็นวัตถุที่เป็นเนื้อเดียวแล้วก็มีรูปร่างสมมาตรคุณดูจากรูปร่างคุณบอกได้เลยครับว่าศูนย์กลางมวลอยู่ตรงไหนโอเคครับงั้นเราก็จบละเดี๋ยวเราจะไปลองทำตัวอย่างการหาศูนย์กลางมวลกันง่ายๆสักตัวอย่างหนึ่งครับ